เอาละครับ อันนี้ก็ขอนำเสนอ สื่อการสอนเรื่องคานรูปตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเสริมเหล็ก รับแรงดึงอย่างเดียวนะครับ อันดับแรกสุดก็คือ เรามีข้อมูลหน้าตัดคานดังต่อไปนี้นะครับ จากหน้าตัดคานจะเห็นได้ว่าเราจะมีข้อมูลของขนาดคานกว้าง 20 ลึกทั้งหมดคือ 40 เซนแล้วก็เสริมเหล็กจำนวน 3 เส้น RB15 ครับ จากรูปตัดคานตัวนี้เราจะต้องวิเคราะห์ออกมาเป็นตัวแปรก่อนครับ ต่อมานะครับจากตัวแปรจะเห็นได้ว่าเราจะมีตัวแปรความกว้างคานก็คือ b ความลึกคานทั้งหมดก็คือ h แล้วก็เนื้อที่หน้าตัดเหล็กเสริมรับแรงดึงก็คือ AS ครับ และในการคำนวณนะครับ เราต้องใช้ตัวแปรคำนวณคือตัวแปร d d จะวัดจากหลังคานถึงศูนย์ถ่วงของกลุ่มเหล็กเสริมรับแรงดึงครับ ตัวแปร b จะมีค่าเท่ากับ 20 เซนครับ ตัวแปร d จะมีค่าเท่ากับระยะ h ลบด้วยระยะหุ้มรับลบด้วยขนาดของเหล็กปลอก ลบด้วยขนาดของเหล็กเสริมครับ ดังนั้นจะเท่ากับ ความลึกของขนาด h 40 เซนลบระยะหุ้ม 30 เซนและ 0.6 ก็คือขนาดของเหล็กปลอก RB6 ครับ ลบด้วยขนาด 1.5 คือ diameter ของเหล็กขนาด RB15 หาร 2 ครับ ได้คำตอบออกมาคืออยู่ที่ได้คำตอบออกมาอยู่ที่ 35.65 ครับ โดยเราจะกะประมาณใช้อยู่ที่ 35 เซนครับ หลังจากนั้นครับคำนวณหา AS ครับ AS จะคิดจากเหล็กเส้น RB15 1 เส้น ซึ่งจะมีพื้นที่เท่ากับ pi d กับหาร 2 ยกกำลัง 2 ครับ หรือ pi r กำลัง 2 นั่นเอง ซึ่งจะเท่ากับ pi คูณด้วย 1.5 หาร 2 เราจะเอาขนาด diameter คือ 15 มิล หักแปลงเป็น 1.5 เซน เมื่อคำนวณแล้วจะได้เท่ากับ 1.767 ตารางเซน และเมื่อมาคูณกับจำนวน 3 เส้นก็จะได้พื้นที่รวมทั้งหมดคือ 5.301 ตารางเซน หรือตัวเลขนี้จะสามารถเปิดได้จากตารางเหล็กท้ายเล่มหนังสือ RC ทั่วไปครับ เราก็จะได้ AS เท่ากับ 5.301 ตารางเซน ต่อมาอัตราส่วนการเสริมเหล็กหรือค่าโล ค่าโลจะเท่ากับ AS หารด้วย BD ซึ่งเราจะนำค่าที่เราวิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้นำมาใส่ครับนั่นคือ AS เท่ากับ 5.301 ตารางเซน B คือ 20 เซน D คือ 35 เซน และเมื่อหารออกมาแล้วจะได้เท่ากับ 0.0076 แต่ ปริมาณการเสริมเหล็กจะต้องมีการเสริมเหล็กขั้นต่ำคือโลมิน จะต้องมีค่าเสริมเหล็กโลมินนั่นคือเท่ากับ 44 ส่วน FY เมื่อใช้เหล็กกลมเราจะใช้ Fy เท่ากับ 2,400 ได้ค่าโลมินคือ 0.0058 จะเห็นได้ว่าปริมาณเหล็กเสริมของเรามีค่ามากกว่าโลมิน ดังนั้นปริมาณการเสริมเหล็กจัดว่าใช้ได้